สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แหมจั่วหัวแบบนี้คนเข้าไปอ่านเยอะมากค่ะ เขาบอกว่านะคะในที่สุดฉันฉันก็คือบล็อกเกอร์ ไอ ดี ที่ใช้ชื่อว่าคงสินชายค่ะ บอกว่าในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วทำไมหลิวอี้หนิงถึงไม่แต่งงานนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครชอบเขาไม่มีใครจีบเขานะ แต่เป็นเพราะว่าเขานั้นเคยผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ มาดูเนื้อความกันนะคะเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะ หวงจื่อเทา แล้วก็ฉุยอี้หยางนั้นได้จัดงานแต่งงานสุดอลังการไปแล้วที่ศาลย่าค่ะ แล้วก็การปรากฏตัวของหลิวอี้หนิงนะคะเจอที่ไปงานแต่งงานนี้ก็ยิ่งทำให้งานแต่งงานดูน่าประทับใจมากขึ้นไปอีกค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ หวงจื่อเทาแล้วก็หลิวอี้หนิงนั้นเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีมากแล้ว จำได้ว่าตอนที่หลิวอี้หนิงเพิ่งเปลี่ยนจากคนดังนะคะ อินฟลูเอนเซอร์บนโลกอินเทอร์เน็ตมาเป็นดาราค่ะ เขาเคยร่วมงานกับหวงจื่อเทาด้วยนะคะ ดาราหนุ่มฮอตในตอนนั้นในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ระหว่างการถ่ายทำค่ะ หวงจื่อเทาดูแล คุณหลิวอี้หนิงเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทำให้สนิทสนมกัน ความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็บุคลิกที่คล้ายคลึงกันค่ะ ทำให้พวกเขากลายเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ทีนี้หลังงานแต่งงานค่ะ หลิวอี้หนิงได้พูดติดตลกนะคะ เกี่ยวกับงานแต่งงานของหวงจื่อเทานะคะ ระหว่างการ live stream ถ่ายทอดสดของเขา เขาเล่าว่าบัญชีการตลาดบางบัญชีได้ปล่อยข่าวลือว่าของชำร่วยงานแต่งงานของหวงจื่อเทาจริงๆแล้วเป็น iPhone สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งทำให้หลิวอี้หนิงประหลาดใจเป็นอย่างมากแล้วถึงกับหัวเราะออกมาเลย อันที่จริงแล้วของชำร่วยงานแต่งงานเหล่านั้นไม่ใช่ iPhone ที่เป็นข่าวลือเลยสักนิดนะคะ มันเป็นมุกตลกที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพอันลึกซึ้งแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ที่ผ่อนคลายระหว่างทั้งสองค่ะ อย่างไรก็ตามแม้จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันนะคะ หลิวอี้หนิงก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานนี้นะ เขาไปหาที่ยืนเงียบๆค่ะ เสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับคู่บ่าวสาวไปเรื่อยๆในงานรายละเอียดนี้ก็จุดประกายความสงสัยในหมู่ชาวเน็ตนะคะ ซึ่งคาดเดากันว่าทำไมล่ะ ทำไมเขาไม่ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ หลังจากการตรวจสอบข้อมูลต่างๆนานานะคะ คำตอบก็ถูกเปิดเผยในที่สุดว่าอ๋อ ก็หลิวอี้หนิงเคยแต่งงานมาก่อนไง ที่จีนเขาก็ถือเรื่องนี้เพราะว่าเลิกกันไง มีความเลิกลา เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะก่อนที่จะกลายเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ หลิวอี้หนิงนั้นได้พบ แล้วก็ตกหลุมรักกับเพื่อนหญิงคนหนึ่งนะคะ อย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลย แล้วก็ได้แต่งงานกันตั้งแต่ที่พวกเขายังเด็กค่ะ อย่างไรก็ตามการแต่งงานนั้นกินเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะคะ แม้ว่าจะยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการหย่าร้างเนี่ย แต่ว่าชาวเน็ตบางส่วนก็คาดการณ์ว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจมาจากอาชีพการงาน แล้วก็ปัญหาทางการเงิน ของหลิวอี้หนิงในขณะนั้นนะคะ ขณะที่หญิงสาวปรารถนาชีวิตที่มั่นคงนั่นเองค่ะหลังการหย่าร้างนะคะ หลิวอี้หนิงก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ต่อความสิ้นหวังค่ะ แต่กลับมุ่งมั่นนะคะ ไล่ตามความฝันของเขาอย่างมุ่งมั่นยิ่งขึ้น เขาร้องเพลงสดนะคะ ตามท้องถนนทุกวัน แล้วก็สร้างฐานแฟนคลับ แล้วก็ค่อยๆ คว้าโอกาสมาให้ตัวเองนะคะ ในที่สุดด้วยความพยายามของตนเอง เขาก็เข้าสู่วงการบันเทิง ได้แสดงละครโทรทัศน์มากมาย แล้วก็ตอนนี้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวได้บ่อยครั้งแล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยตัวของหลิวอี้หนิงประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการแต่งงานนั้นเขาให้ความสำคัญกับอาชีพการงานมากกว่านะคะ ซึ่งไม่เคยพูดถึงแล้วก็ไม่มีเรื่องราวของผู้หญิงให้มาเป็นข่าวกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเลยไม่มีเลยนะคะ ดูเหมือนว่าคุณหลิวอี้หนิงจะไม่ให้ความสำคัญเรื่องการแต่งงานเป็นอันดับแรกอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่กลับหวังที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะ นี่เมื่อเขาได้พบกับคนที่ใช่ในอนาคตเนี่ยก็คิดว่าเขาหวังว่าจะรักษาความสุขนั้นเอาไว้ได้ แล้วก็คงจะไม่ปล่อยมือไปง่ายๆค่ะเอาล่ะค่ะ ชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับทางเลือก แล้วก็การเติบโตของคุณหลิวอี้หนิงกันใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นขวัญใจประชาชนมากสำหรับดาราอินฟลูเอนเซอร์ต้องใส่ให้เขาไปด้วยนะคะ คือคือคุณหลิวอี้หนิงเป็นคนที่แบบมีมนุษยสัมพันธ์ดีมากเลย แล้วก็ยังไงก็ตามยังคงร้องเพลงไทยแบบที่พวกเราก็งงนี่มันภาษาไทยเหรออะไรประมาณนี้ <laughs> งงมากเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็น่ารักดี ทุกคนก็ยินดีที่จะฟังเพลงไทยที่ฟังยังไงก็ไม่ใช่ภาษาไทยของคุณหลิวอี้หนิงของพวกเรา ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่เลยนะคะสำหรับคุณหลิวอี้หนิงเนาะ แต่ว่าเขามีละครสต็อกอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นซีรีส์แนวจีนปัจจุบันนะคะเป็นแนวแบบเออรุ่นน้องรักรุ่นพี่อีกแล้ว เดี๋ยวต้องรอดู เรื่องนี้เขาบอกว่าก็มีความสนุกสนานอยู่ แล้วก็มีเรื่องราวของแรงบันดาลใจนะคะ ความรักที่เป็นแรงส่งเสริมนะคะ ให้ชีวิตของแต่ละคนดีขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ นางเอกก็เท่มากเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ